ช่วงนี้เป็นเรื่องของการวางแผนทางด้านการเงินนะครับในมุมของการทำประกันภัยแหละครับคุณผู้ชมแน่นอนครับว่ายังคงอ้างอิงเกี่ยวกับเหตุการณ์น้ำท่วมอยู่นะฮะวันนี้จะพูดถึงว่าบางคนบอกว่าตัวเองมีประกันอยู่แล้วนะครับความเสียหายที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเคลมได้ทุกกรณีหรือเปล่าหรือว่าขั้นตอนในการเคลมจะเป็นยังไงบ้างวันนี้พูดคุยเรื่องนี้ให้เคลียร์กันนะครับกับดรชาติชายมีสุขโขนักวางแผนทางด้านการเงิน ซี เอฟ พี สวัสดีครับดรชาติชาย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่
ครับสวัสดี
สวัสดีครับ
ะ
ครับ
สวัสดีครับสวัสดี
นะคะ
คือหลายท่านอาจจะงงนะครับ
ครับ
อืม
เอ๊ะน้ำท่วมกับนักวางแผนการเงิน
ค่ะ
ซีเอฟ
ใช
พี เกี่ยวอะไรกันเขาบอกว่าจริงๆ
่
ส่วนหนึ่งประกันเป็นส่วนหนึ่งของการวางแผนการเงินด้วย
อืม
ครับเป็นส่วนที่สำคัญมากนะครับครั้งที่ผ่านๆมาเราคุยถึงเรื่องของการสร้างรายได้
ค่ะ ค่ะ
ครับ
การลงทุนแล้วก็การบริหารหนี้
ครับ
อืม
คราวนี้พอดีมันเป็นเรื่องวาระแห่งชาติตอนนี้นะครับก็คือว่าเราเกิดเหตุฉุกเฉินละครับ
ค่ะ
ฮะ
ครับ
เพราะฉะนั้นประกันมันเป็นส่วนหนึ่งของการเรียกว่าบริหารความเสี่ยงนะครับ
อืม
ผมก็เลยคิดว่าผมพูดในฐานะมุมมองนักวางแผนการเงินเนี่ย
ค่ะ
เราต้องมองตั้งแต่เหตุการณ์ยังไม่เกิด
ค่ะ
ฮะ
อ๋อ
เพราะปัจจุบันนี้ทุกคนพูดถึงว่ากรมธรรม์ประเภทไหนสามารถจะเคลมได้นะ
ครับ
ค่ะ
ครับแต่ว่าตอนนี้ผมอยากให้ทุกท่านลองจินตนาการไปข้างหน้าว่าในอนาคตข้างหน้าเนี่ยมันอาจจะเกิดเหตุการณ์ประเภทนี้อีก
ครับ ฮะ ครับ
ค่ะ
นะครับเราจะต้องทำประกัน
อะไรอ่า
แบบไหนเนี่ย
อ๋อ
ค่ะ
พอถึงเวลาแล้วนะครับเราสามารถจะเคลมได้อย่างที่เราคาดหวังไว้
ครับ คือประกันเนี่ยฮะเราต้องซื้อก่อนใช้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นตอนนี้ท่วมแล้วล่ะ
ถูกต้องครับ
คุณจะมาบอกใช้ตอนนี้ถ้าเกิดไม่มีคือไม่ทันแล้ว
อืม
ถูกต้องครับ
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดอนาคตจะทำยังไงดีเอามีอะไรแนะนำบ้างฮะ
ครับ ครับทีนี้ผมก็อ้างอิง ข่าวประชาสัมพันธ์ของทางคปภ.นะครับ
ครับ
ครับ
ก็พูดถึงเรื่องว่าประกันมีอยู่สี่หัวข้อ
ค่ะ
อ่า
ที่ที่ตอนนี้ คนที่ทำประกันแบบนี้เกิดเหตุการณ์น้ำท่วมแล้วคุณสามารถจะเคลมได้นะครับแบบที่หนึ่งก็คือประกันภัยรถยนต์
ฮะ
อ่า
ครับ
ผมก็กังวลเล็กน้อยว่าในเราเข้าใจหรือเปล่าครับว่าประกันภัยรถยนต์เนี่ยมันหลายคนคงทราบว่ามีหลายประเภท
ค่ะ
ฮะ
ทีนี้ประเภทที่เคลมได้
ครับ
ค่ะ
เรื่องน้ำท่วมเนี่ย
อ่า
คือประเภทไหนครับ
ประเภทไหนฮะ
ชั้นหนึ่ง
เออไม่ผมนี่ไม่
หนึ่ง
อ่า
อ๋อหนึ่งอย่างเดียวเหรอฮะ
เอาหนึ่ง
คือประกันภัย
หนึ่งอย่างเดียว
อ่ะแล้วแล้ว
ชั้นประ
อ๋อ
สามสามพลัดสอง
กันภัย
อ่าเดี๋ยวผม
สองพลัด
อธิบายเพิ่ม
ฮะ
อ่าอ่า
เดี๋ยวผมอธิบายเพิ่มเพราะคนทุกคนจะได้เข้าใจ
อืม
นะครับจริงๆแล้วที่เราได้ยินกันบ่อยๆคือหนึ่ง สอง สาม
ค่ะ
ฮะ
นะครับหนึ่งเนี่ยเขาคุ้มครองความเสียหายต่อตัวรถยนต์
อื
อืม
อืม
ม
นะครับทีนี้สองกับสามเนี่ยนะครับเราจะไม่มีความคุ้มครองตรงนี้
ค่ะ อ๋
อืม
นะครับแต่จะมี
อ๋อ
อ
เรื่องของสูญหาย
อ๋อ
เรื่องของไฟไหม้
อ๋ออ๋ออ๋อ
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าตีความหนึ่ง สอง สามก่อนนะครับ
ครับ
ฮะ
น้ำท่วมเนี่ย
น้ำท่วมอืมเข้าหนึ่ง
อืม
อ่าเข้าหนึ่ง
หนึ่ง
อืม
หนึ่งเท่านั้นด้วย
ค่ะ
เข้าหนึ่งเข้าหนึ่งเพราะว่าทำให้รถยนต์เสียหาย
อืม
<laughs> ครับ
อ๋อ
นะครับคราวนี้มันก็มีประเด็นนิดนึงว่า
ครับ
แล้วเวลาน้ำท่วมเนี่ย
อ๋อ
มันทำให้เราเสียหายเนี่ยเราไปฝืนไปตั้งใจ
อ๋อ
หรือไปทำให้มันเสี่ยง
อ่ายกอ่าอย่างยกยกตัวอย่างแล้วกัน
อืม
ครับ
สมมุติว่าขับรถไปนะ
ฮะ
ครับ
แล้วก็อยู่ในพื้นที่น้ำท่วม
ครับ
ฮะ
อืม
แต่ว่าแบบต้องฝ่าไปอ่ะเพราะจะต้องไปให้ถึงตรงนั้นน่ะ
ครับ
เออต้องกลับบ้านอ่ะ
แล้วก็ จะกลับบ้านอ่ะก็ขับไปปุ๊บรถดับรถเสียรถพังเพราะน้ำท่วม
ฮะ
ครับถ้าเกิดว่าเราหลีกเลี่ยงไม่ได้มันด่วนจริงๆมัน
เคลมได้ไหมคะ
ครับ
น้ำฝนตกอย่างรวดเร็วน้ำท่วมขึ้นมานะครับ
ค่ะ
ฮะ
เราไปไหนไม่ได้ไม่มีทางเลือกแล้วเกิดความเสียหายเนี่ย
ครับ
อืม
ตรงเนี้ยทาง บริษัทประกันก็ถือว่าเคลมได้ให้เคลมให้
อ๋อต้องจ่ายสินไหมให้เราอา
จ่ายค่าสินไหมให้
อ๋อ
ครับ
นะครับแต่คราวนี้ผมยกตัวอย่างในกรณีสุดโต่งแล้วกันนะครับว่า
ค่ะ ค่ะ
ครับ
เห็นว่ามันท่วม
เออ
หนักๆแล้วแล้ว
อ่า
ครับ
ก็ไม่มีใครไปแล้วนะครับมีการห้ามว่า
อ๋อ อ๋อ
หรือว่าหรือว่าเห็นข้างหน้าที่จอดตายกันหมดแล้ว
อ
เออ
ยั
า
นะครับ
เออ
งจะลงไปอีก
เราก็ยังไป เรียกว่าไปสร้างความเสี่ยงนะครับไป
อ๋ออ๋อ
อืม
เจตนา
อ๋อ
ครับ
นะครับตรงนั้นเนี่ยมันก็อาจจะเรียกว่าต้องคุยกันมินเมนิดหน่อย
อ๋อ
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 มีโอกาสที่จะไม่คุ้มครองพูดง่ายๆ
นะครับมีโอกาสผม
อืม
อืม
ผมต้องเรียนอย่างนี้แล้วกันนะครับว่า
อืมอืม
ครับ
คือเราไม่ได้อยากว่าก็อยากให้ทุกคนได้เคลมแต่ว่าคงจะต้องเข้าใจประเด็นนิดนึง
ค่ะ
ครับ
ก่อนว่าหลักการของทำประกันก็คือมันเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉิน
ค่ะ
อืม
นะครับแล้วแล้วเราไม่ได้คาดฝันไว้ก่อนนะครับ
อืม
ครับ
อันนี้มันก็เลยต้องต้องพูดคุยกันให้ชัดเจน
ค่ะ
ครับ
นะครับ
อะ กับอีกด้านหนึ่ง คือบางคนบอกว่าบ้านแล้วกัน เพราะอันนี้พอมาปุ๊บขนบ้านหนีก็ไม่ได้ครับ
ค่ะบ้านเออ
ไม่ได้จงใจด้วย แต่น้ำท่วมมีไหม เพราะปกติเราเคยเจอแต่ประกันอัคคีภัย
อืม
ใช่ครับอันนี้อันนี้เป็นประเด็นที่น่าสนใจเพราะว่าคนที่อยู่ในแวดวงจะเข้าใจดีว่าประกันอัคคีภัยเนี่ยมันมีเรื่องของคุ้มครองน้ำท่วมอยู่ด้วย
อ๋อ
ฮะ
อ๋อ
เราไม่เคยอ่านไง
อันนี้ไม่ไม่รู้จริง ๆ
อ๋อเหรอนึก
รู้แต่ว่าต้อง
นะครับ
ว่าคุ้มครองเฉพาะไฟไหม้ตอน
จ่ายเออ
ครับ
แรกเข้าใจอย่างนั้น
อ่าใช่ครับคืออย่างนี้ครับแต่ว่าก็มีความซับซ้อนอยู่เล็กน้อยก็คือว่าประกันอัคคีภัยเนี่ยมันจะแบ่งออกเป็นประกันอัคคีภัยที่อยู่อาศัย
เออ อืม อืม
ครับ
ค่ะ
แล้วก็ประกันอัคคีภัยมาตรฐานทั่วไปก็คืออาจจะเป็นเรื่องของร้านค้าต่าง
อืม ครับ อืม
อ๋อครับ
ๆนะครับคราวนี้ขออนุญาตเล่าอดีตที่ผ่านมาก็คือว่า
ๆ
ถ้าเราจะให้ความคุ้มครองน้ำท่วมเนี่ยเราจะต้องก่อนหน้านี้นะครับอดีตเราต้องบอกเขาว่า
ครับ จะซื้อเพิ่ม
ซื้อเพิ่ม
อ
อ๋อ๋
อถ้าเรา
นะครับจะ
ครับ
ไม่แจ้งเขาเราก็ได้
ซื้อเพิ่ม ถ้าทำไม่
คุ้มครองเฉพาะไฟไหม้
แค่อัคคีภัย
ใช่ใช่ในอดีตนะครับ
อืม
แย่ละ
ใน
ครับ
ที่ผ่านมาไม่เคยบอกเลย
อดีต
เออ
คราวนี้ตอนนี้อาจจะอาจจะดีขึ้นครับตรงที่ว่าเมื่อเกิดเหตุการณ์น้ำท่วมครั้งใหญ่
อืม
อืม
เมื่อปีห้าสี่
ค่ะ
ครับ
นะครับก็เริ่มมีเริ่มมีเอ่อเรียกว่าอะไรแพ็กเกจที่ทำให้เราได้
อ๋อ
คุ้มครองน้ำท่วมไปด้วยนะครับมีการบอกให้เราซื้อไปด้วยรวม
ครับ
อืม
ไปด้วยนะครับรวมถึง สักประมาณปี สองพันสิบหก นะครับที่ผ่านมาเนี่ยก็ก็มีแพ็กเกจที่อัตโนมัติเลย
ค่ะ
อ๋อ
นะครับว่าว่าถ้าเกิดว่าซื้อปุ๊บเนี่ยก็ได้เขาเรียกว่าคุ้มครองเรื่อง
อ๋อ ก็ได้น้ำท่วมไปด้วย
คุ้มครอง
เรื่องภัยธรรมชาติ
ครับ
อืม
นะครับก็จะมีตัวเลข สองหมื่น ซึ่งทางคปภ.เขาพูดถึงเหมือนกัน
อืม
ครับ
ก็คือว่า เป็นวงเงิน สองหมื่น บาท
ค่ะ
อืมอืม
นะครับที่ที่จะเป็นเรื่องของ เกี่ยวกับภัยธรรมชาติพวกนี้นะครับ
ครับครับ
อืม
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องย้อนกลับมาครับก็คือว่าประกันภัยเนี่ยมันมีที่อยู่อาศัย
ครับ
ค่ะ
ครับ
กับมาตรฐานก็คือเป็นร้านค้าอะไรพวกนี้
อืมอืม
ไอ้ที่แพ็กเกจที่มันติดมาแบบ สองหมื่น เมื่อกี้เนี้ย
ครับ
ครับ
มันเป็นสำหรับที่อยู่อาศัย
อ๋อ
อ๋อถ้าเป็นร้านค้าที่จะมีมูลค่าความเสียหายมากกว่านั้นเนี่ยมันจะอาจไม่คุ้มครอง
คืออย่างนี้ครับถ้าเป็นร้านค้าเนี่ยแพ็กเกจเนี้ยหรือว่าความคุ้มครองด้านน้ำท่วมเนี่ย
เออ อืม
จะต้องบอกเองว่าเราต้องการ
อ๋อ
คุ้มครองอะไรเพิ่ม
อ๋ออ๋อ
อ๋อ
อ่า
อ๋ออ๋อ
นึกออกไหมครับ
มันต้องไปเพิ่ม
อ๋อ
อ่า
โอเค
อ๋ออ๋อ
ค่ะเป็นความรู้
ตรงนี้ผมว่าสำคัญเพราะว่าความเสียหายเนี่ยบางทีไอ้บ้านเนี่ยชัดเจนแหละแต่ว่า
ค่ะ ค่ะ
ครับ ๆ
ความเสียหายอันหนึ่งก็คือเรื่องเราเกิดมีกิจการร้านค้า
ครับ
แล้วเราได้รับผลกระทบจาก
อืม
ค่ะ
จากเรื่องของน้ำท่วมตรงนี้ปรากฏว่าถ้าเราไม่ได้
ครับ ครับ
เรียกว่าเราไม่ได้บอกตั้งแต่ต้นนะครับอาจจะทำให้เรา
ครับ
ถึงเวลาเราเคลมไม่ได้
ค่ะนะคะทีนี้ทำไม่ได้ทำธุรกิจอะไรหรอกนะทำไร่ทำสวนเนี่ยแหละ
อา ครับ
อืม
พืชผลทางการเกษตรเรารู้ว่ามันมีประกันแต่มันก็ได้กับสินค้าเกษตรไม่ได้ทุกตัวถูกไหมคะแล้วแล้วเป็นไงคะ
ครับ ครับก็ ต้องต้องเรียนอย่างนี้ครับว่ามันก็ขึ้นอยู่กับว่าหลักการทำประกันก็คือว่าก็มีผู้รับประกันผู้เอาประกันนะครับคราวนี้ก็ต้องดูว่าผู้รับประกันเนี่ย
อา
อืม
เขาเขายินดีที่จะรับประกันเรื่องของสินค้าพวกเกษตรพวกนี้พวกนี้หรือไม่นะครับก็ต้องเรียนว่าปัจจุบันนี้มันมีอยู่ยก
สินค้าพวกนี้ไหมอา
ค่ะ
ตัวอย่างเช่นประกันเขาเรียกว่าสวนทุเรียน
อืม
อ๋อ
อ๋อ
สวนทุเรียนเนี่ยก็ก็มี
ทุเรียน
อา
นะครับ
ก็ได้เหรอคะ
อ๋อ
เพราะว่าก็คือก็คือมีคนรับประกันว่างั้นเถอะ
ค่ะ
อืม
นะครับแล้วก็ก็อยากให้ทางเกษตรกรเนี่ยก็พิจารณาเรื่องพวกนี้นะครับ
ครับ
อืม
อันนี้ผมยกตัวอย่างนะครับเท่าที่ผมพอทราบข้อมูลเนี่ยก็เรียกว่าเริ่มต้นไร่ละสักประมาณสองร้อยบาท
อ๋อละไร่ละ
ครับ
หมายถึง
อ๋อ
หมายถึงเบี้ยประกันเหรอครับอ๋อ
ใช่เบี้ยประกัน นะครับซึ่งตรงนี้ต้องขึ้นอยู่กับจะเป็นเรื่องของอายุของของของตัวทุเรียน
อ๋อตัว
ครับ
นะครับตัว
ตัวต้นนะอายุปลูกมา
อ๋อ
ต้นเนี่ยนะครับว่าถ้า
นานเท่าไรแล้ว อา
ถ้าอายุน้อยก็ก็เบี้ยถูกหน่อย
อันนี้คือบริษัทประกันทั่วๆ
อืม
ใช่ใช่ครับ
ไป
อ๋อ ที่ไม่ใช่ภาครัฐนะครับ
ใช่ไหมคะ
อ่าไม่ไม่ใช่ภาครัฐ
บริษัทประกันทั่วๆไปคือคือเจ้าของสวนสามารถติดต่อได้
ครับ ได้ครับได้ครับมีบริษัทคือผมต้องเรียนว่าเรื่องพวกนี้เราผมถึงเป็นห่วงนะครับทุกท่าน
ใช่ไหมคะอ๋อ
อา
ว่าเราต้องทราบประเด็นก่อนว่ามันมีแบบนี้
อืม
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 นะครับพอมีแบบนี้ปุ๊บเราก็เราก็เริ่มมองหาแล้วครับ
ค่ะ
ครับๆ
เรื่องรายละเอียดเนี่ยอาจจะเป็นเมื่อกี้ที่ผมพยายามตั้งใจยกตัวอย่างเพราะว่าอยากให้เราทราบประเด็นก่อน
ค่ะ
อืม
แล้วเวลาเราคุยกับตัวแทนหรือว่าบริษัทต่างๆเราก็จะ
ครับ
ครับ
บอกว่านี่มีไหม
อืม
ด้วย
อืม
อืม
ราคาเท่านี้นะครับอัน
อืม
อา
นี้ผมคิดว่า ถ้าเราไม่ไปติดต่อเขาบางทีเราก็ไม่ทราบ
ค่ะ
ครับอย่างนี้เราจะตัดสินใจในการทำประกันในรูปแบบต่างๆเราจะ มองจากอะไรดีฮะให้มันแมทช์กับตัวเรา
ครับขั้นขั้นแรกโดยทฤษฎีนะครับก็คือว่าการ
อืม
ประกันคือการบริหารความเสี่ยง
ค่ะ
อืม
เราต้องมองว่าความเสี่ยงที่เราเจอเผชิญอยู่เนี่ยมีอะไรบ้างถ้าเป็นบุคคลธรรมดาทั่วๆไปเนี่ยอาจจะไม่มีเรื่องของการทำอะไรสินค้าเกษตรแต่ถ้า
อา อืม
ครับ
เกิดว่าเราเกิดว่าเราทำธุรกิจด้านนี้เราต้องเริ่มคิดแล้วว่าวันใดวันหนึ่ง
ครับ
ค่ะ
มันอาจจะมีเหตุการณ์พวกนี้ซึ่งผมก็ต้องเรียนเมื่อกี้คุณคุณอ๋องพูดเหมือนกันว่าทำก่อนนะครับแล้วก็จริงๆแล้วค่าใช้จ่ายในการทำประกันเนี่ย
ครับ
มันไม่ได้เยอะมาก
อืม
อืม
ต้องต้องเรียนอย่างนี้นะครับค่าเบี้ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเราอาจจะต้องตัดสินใจว่าฉัน
ครับ ๆ
พร้อมจะจ่ายไปก่อนนะครับ
ครับ
ไม่ใช่ว่าเขาเรียกว่าเสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่ายนะครับ
ค่ะอ่า
พอมาเจอทีหนึ่งจบเลย
พอถึงเวลา
เออ
นะ
นะครับก็เพราะฉะนั้นก็ต้องตรวจสอบเรื่องข้อมูลเรื่องขออนุญาตเพิ่มเรื่องของข้าวนิดนึงของไร่
ค่ะ
ครับ ๆ
ได้ค่ะ
ข้าวนาปีนะครับ
อืม
เขาเรียกว่ามันจะจะมีประกันของธกส
ครับ
อืม
นะครับซึ่งผมอยากให้ทางเกษตรกรเนี่ยนะครับก็ก็ลองพิจารณาด้วยเพราะว่ามีการช่วยเหลือจากภาครัฐพอสมควรทีเดียว
อ่านะคะ
ครับ